ริมแรงแล้วให้กำลังใจกันเนี่ยมันทำให้จากมดตัวเล็กๆอ่ะ มีพลังเป็นช้างได้เลยนะ เออใช่ไหมลูกทำงานเป็นทีมเสริมแรงกันด้วยความสามารถของแต่ละคนแต่ละคนทำหน้าที่ให้สุดกำลังก็เป็นการเสริมแรงกันแล้วถ้าการสื่อสารแบบเสริมแรงกันอีกสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษากายเคยโอบกอดกันบ้างไหมลูกในทีมของเรา เคยโอ้โหเนี่ยมันเสริมแรงมากๆเลยเนาะโอบกอดกันให้กำลังใจกันอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกแบบถ้าดีใจ งานของทีมเราประสบความสำเร็จโอบกอดกันมันเป็นการเสริมแรงอย่างหนึ่งเลยเนาะเฉลิมฉลองความสำเร็จแต่บางครั้งที่แบบมัน ผิดพลาดมันพลาดไปแล้วมันมีปัญหา โอบกอดกันก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่แบบเสริมแรงกันเข้าไปอีกว่าเฮ้ยไปด้วยกันสู้ด้วยกันเมื่อเช้าพี่เข้ามาเห็นแบบรวมพลังกันแล้วอะเมื่อเช้าทำอะไรกันอยู่คะพี่พี่เดินเข้ามา อะไรนะลูก พี่มองเข้ามาพี่บอกสงสัยกำลังจะ เหมือนนักกีฬาเนาะเวลาจะลงสนามแข่งขันน่ะ รวมพลังถ่ายคลิปก่อนเลยเออถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก่อนเลยค่ะพี่ค่ะหนูตื่นเช้ามาทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์เสริมแรงไหม เสริมแรงอ่ะทำคลิปออกโซเชียลให้ทุกคนเห็นว่าเราพร้อมแล้วนะรอพี่ตั้งแต่ตีห้าแล้วพร้อมแล้วทำคลิปก็เป็นการเสริมแรงกันเช่นกันเห็นไหมเสริมแรงแข็งขัน เสริมแรงแข็งขันแบ่งปันเราแชร์เราแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความคิด พี่มองว่าการทำงานเป็นทีมเรายิ่งแชร์ความคิดกันเยอะๆเยอะๆเราจะเห็นมุมมองที่กว้างมากๆหลากหลายมากๆแต่พอมันจะสำเร็จได้แบ่งปันทั้งความคิดแบ่งปันทั้ง ความสามารถของเราแล้วเนี่ย พอเราแชร์ความคิดเยอะๆอีกเรื่องหนึ่ง การรับฟังเนาะเหมือนที่เราปะทูปะร้าเมื่อเมื่อเมื่อที่ผ่านมา ปะทูปะร้าของเราที่พี่บอกฟังอย่างเข้าใจฟังอย่างใส่ใจฟังอย่างตั้งใจและฟังอย่างไร้อคติเปิดใจเปิดกว้าง รับกัน ร่วมคิดร่วมสร้างรวมพลังข้อนี้พี่ขอไฮไลท์ไว้เลยอะค่ะพี่เชื่อว่า เป็นสิ่งที่สภานักเรียน ของเตรียมอุดมมีอยู่แล้วเตรียมอุดมปทุมของเราเนี่ยมีอยู่แล้ว เรื่องของการไว้ใจ วางใจกัน เชื่อใจกันให้ใจกัน ไว้ใจรุ่นพี่ ไว้ใจรุ่นน้องเหมือนที่พี่ฝนออกมาเมื่อสักครู่ พี่ฝนบอกเลยว่าหนูขอยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงแต่สุดท้ายหนูห่างออกมาแต่หนูไม่ต้องห่วงแล้วค่ะเพราะว่าน้องทำได้ดีมาก รุ่นพี่หกหก ไว้ใจวางใจพวกเราเหมือนกันค่ะพอมาดูในทีมของหกเจ็ดวันนี้เราต้องขับเคลื่อนงานต่างๆของของสภานักเรียนเรามีเยอะมากเนาะที่จะเราจะก้าวสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนเนี่ยมันมีกิจกรรมมากมายก่ายกองเลยในในส่วนของภาร